อ่าค่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำตัวกับเด็กๆก่อนนะคะคุณครูชื่อคุณครู ศิราวันสร้อยสนนะคะหรือว่าครูอ้อยนะคะวันนี้คุณครู จะสอนทักษะการคิดนะคะมีใครพอจะจำได้บ้างไหมคะว่า ทักษะการคิดที่คุณครูสอนไป มีเรื่องอะไรบ้างคะ ใครจำได้บ้างไหมคะ อ่าทักษะการคิดนะคะที่คุณครูสอนไปคราวที่แล้วนะคะมีทั้งหมดแปดเรื่องนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนการคิดเล่มหนึ่งกันก่อนนะคะแล้วก็เรื่องที่หนึ่งนะคะ อ่าเมื่อเราไม่เหมือนใครนะคะแล้วก็เรื่องที่สองค่ะ เราต่างกันตรงไหนนะคะแล้วก็เรื่องที่สามนะคะ ไกลหายไปนะแล้วก็เรื่องที่สี่นะคะหนักเบาลองทายดูค่ะ แล้วก็เรื่องที่ห้านะคะ เพราะเราคู่กันค่ะแล้วก็เรื่องที่หกใครก่อนใครหลังนะคะแล้วก็เรื่องที่เจ็ดค่ะฉันกับเธอใครกว่ากัน แล้วก็เรื่องที่แปดนะคะฉันคือที่สุดค่ะและเดี๋ยววันนี้คุณครูจะทบทวนให้เด็กๆแค่สี่เรื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกกันเลยนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ เมื่อเราไม่เหมือนใคร อ่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าเมื่อเราไม่เหมือนใครเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เกี่ยวกับความเหมือนแล้วก็ความต่างนะคะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะว่าความเหมือนความต่างแตกต่างกันตรงไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูลักษณะ ความเหมือนก่อนนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าเด็กผู้หญิงสองคนนี้ มีอะไรที่เหมือนกันบ้างคะ มีลักษณะที่เหมือนกันบ้างคะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าอะไรที่เหมือนกันบ้าง อ่ามีสีผมที่เหมือนกัน แล้วก็สีผิวที่เหมือนกัน แล้วก็เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะอ่ะรองเท้าที่ใส่ก็เหมือนกันแสดงว่าลักษณะที่เหมือนกันคือมีลักษณะที่เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสีผมสีผิวเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้านะคะเดี๋ยวเราไปดู ลักษณะความแตกต่างกันนะคะอ่าเด็กๆดูนะคะ เด็กๆคิดว่าเด็กผู้หญิงสองคนนี้มีลักษณะความแตกต่างกันตรงไหนบ้างคะ ตรงไหนบ้างคะอ่าสีผม สีผิว แล้วก็เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็รองเท้าที่สวมใส่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ ต่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีผม สีผิว เสื้อผ้า หรือว่ารองเท้าค่ะ เด็กๆแยกออกแล้วใช่ไหมคะ ว่าลักษณะความเหมือนเป็นอย่างไร แล้วก็ลักษณะความต่างเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่สองนะคะ เราต่างกันตรงไหนเกี่ยวกับ การเข้าพวกหรือไม่เข้าพวก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าอะไรคือเข้าพวก อะไรคือไม่เข้าพวกนะคะ ประเภทเดียวกัน หรือว่า ต่างประเภทกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าประเภทเดียวกันทำไมถึงอยู่ในพวกเดียวกัน หรือว่าชนิดเดียวกันนะคะ ประเภทเดียวกันนะคะ อ่าเด็กๆดูสิคะว่าในตะกร้า ทำไมถึงถึงอยู่ในชนิดเดียวกันคะ เด็กๆดูสิคะ อ่าไม่ว่าจะเป็น มะเขือพวง ฟักทอง ผักชี แครอท มะเขือม่วง หอมหัวใหญ่ แล้วก็ กะหล่ำปลี เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไม มะเขือพวง ฟักทอง ผักชี แครอท มะเขือม่วง หอมหัวใหญ่ แล้วก็กะหล่ำปลี จึงอยู่ในประเภทเดียวกันคะ เพราะว่าอะไรคะ อ่าเพราะว่าสิ่งของเหล่านี้เป็นผักค่ะ จึงจัดอยู่ในประเภทเดียวกัน หรือว่าพวกเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่างประเภทกันนะคะ ต่างประเภท อ่าเด็กๆดูสิคะว่าคุณครูมีภาพอะไรบ้างคะ อ่าแล้วก็อะไรคะ แจกันดอกไม้ แล้วก็หนังสือ แล้วก็ไม้บรรทัด แล้วก็ปากกาค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า ภาพภาพใดคะที่ต่างประเภทกัน เด็กๆคิดว่าเป็นภาพใดคะ ภาพสี แจกันดอกไม้ หนังสือ ไม้บรรทัด หรือว่าปากกาคะ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพใดคะ ที่ต่างประเภทจากภาพอื่นคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ แจกันดอกไม้ค่ะ แจกันดอกไม้ เด็กๆพอจะบอกได้ไหมคะว่าทำไมแจกันดอกไม้จึงต่างประเภทจากสี หนังสือ ไม้บรรทัด แล้วก็ปากกาคะ เพราะว่าแจกันดอกไม้เป็นของตกแต่งบ้านค่ะ จึงต่างประเภทจากสี หนังสือ ไม้บรรทัด แล้วก็ปากกา เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้เป็นอุปกรณ์การเรียนค่ะ แจกันดอกไม้จึงต่างจากสี หนังสือ ไม้บรรทัด แล้วก็ปากกาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ เรื่องที่สาม ใครหายไปนะ เกี่ยวกับอนุกรม เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าอนุกรมคืออะไรค่ะ อ่า อนุกรมก็คือ ภาพที่เรียงต่อเนื่องกันไปอย่างเป็นระเบียบค่ะ ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกันที่สามารถคาดเดาภาพถัดไปได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ คุณครูมีภาพตัวอย่างนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าภาพตัวอย่างของคุณครูมีภาพอะไรบ้าง อ่า ให้เด็กๆดูภาพแรกทางด้านซ้ายมือภาพที่อยู่ตรงหน้าของเด็กๆนะคะ ภาพที่หนึ่งก็คือ ภาพผู้ชายผู้หญิงแต่งกายชุดประจำชาติไทยค่ะ แล้วก็ต่อด้วย ผู้ชายผู้หญิงแต่งกายชุดประจำชาติลาวค่ะ แล้วก็ต่อด้วยผู้ชายผู้หญิงแต่งกายชุดประจำชาติพม่าค่ะ แล้วก็ต่อด้วยผู้ชายผู้หญิงแต่งกายชุดประจำชาติเวียดนาม แล้วก็ ผู้ชายผู้หญิงแต่งกายชุดประจำชาติมาเลเซียค่ะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆดูนะคะ ภาพด้านล่างของคุณครู อ่า แล้วเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าตำแหน่งที่หายไป คือภาพใดคะที่หายไป เด็กๆสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบภาพด้านบนกับภาพด้านล่างนะคะ เด็กๆคิดว่า ภาพใดคะที่หายไป ด้านล่างคุณครูก็มีภาพแรกก็คือ ภาพผู้ชายผู้หญิงแต่งกายชุดประจำชาติไทย แล้วก็หนึ่งตำแหน่งที่หายไปนะคะ แล้วก็ต่อด้วย ผู้ชายผู้หญิงแต่งกายชุดประจำชาติพม่า แล้วก็ผู้ชายผู้หญิงแต่งกายชุดประจำชาติ เวียดนามค่ะ แล้วก็ต่อด้วยผู้ชายผู้หญิงแต่งกายชุดประจำชาติมาเลเซียค่ะ เด็กๆคิดว่า ผู้ชายผู้หญิงแต่งกายชุดประจำชาติใดคะที่หายไป เด็กๆลองเปรียบเทียบกับภาพด้านบนดูนะคะ คิดว่าภาพใดคะ ใช่แล้วค่ะ ผู้ชายผู้หญิง แต่งกายชุดประจำชาติลาวค่ะที่หายไป เด็กๆดูสิคะว่าภาพด้านบนกับด้านล่างเหมือนกันหรือยังคะ เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยนะคะ อ่าเด็กๆดูสิคะว่ามีรูปทรงอะไรบ้างคะ มีรูปทรงอะไรบ้างคะ รูปทรงรูปแรกก็คือ รูปทรงลูกบาศก์ต่อไป รูปทรงกรวย รูปทรงกลม แล้วก็ รูปทรงกระบอกค่ะ แล้วเด็กๆดูภาพด้านล่างของคุณครูนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าหายไปกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่งค่ะ แล้วเด็กๆคิดว่าภาพรูปทรงใดที่หายไปคะ ด้านล่างรูปทรงที่มีอยู่ก็คือรูปทรง กรวยนะคะ แล้วก็ รูปทรงกระบอกค่ะ แล้วสองตำแหน่งที่หายไปล่ะคะอ่าเด็กๆคิดดูสิคะว่ารูปทรงใดหายไปคะ เด็กๆดูภาพด้านบนนะคะ เด็กๆคิดว่ารูปทรงใดหายไปคะ รูปทรงลูกบาศก์ค่ะที่หายไป แล้วรูปทรงถัดไป จากรูปทรงกรวย คือรูปทรงอะไรคะที่หายไป เด็กๆสังเกตดูจากภาพด้านบนนะคะ แล้วก็เอามาใส่กับด้านล่างค่ะ รูปทรงอะไรคะที่หายไป อ่าใช่แล้วค่ะ รูปทรงกลมค่ะ หายไป เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆแยกออกแล้วหรือยังคะ ว่า จุดตำแหน่งที่หายไปคือจุดใดที่หายไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปเลยค่ะ เรื่องที่สี่นะคะ หนักเบาลองทายดู เกี่ยวกับหนักกว่าหรือว่าเบากว่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหนักกว่าคืออะไร หนักกว่านะคะ หนักกว่าก็คือ สิ่งของสองอย่างนะคะที่มีขนาดไม่เท่ากัน สิ่งของที่มีขนาดใหญ่กว่า จะมีน้ำหนักมากกว่า เมื่อสิ่งของที่มีจำนวนน้อยกว่า เมื่อนำมาชั่งเปรียบเทียบน้ำหนักด้วยตาชั่งสองแขนนะคะ เดี๋ยวเราไปชั่งกันดูนะคะ ว่าอะไรที่หนักกว่านะคะ อ่าเด็กๆดูสิคะว่าระหว่างขนมคัพเค้กกับขนมเค้กหนึ่งปอนด์อะไรจะหนักกว่ากันคะ เด็กๆคิดว่าอะไรหนักกว่ากันคะ คุณครู มีตาชั่งสองแขนให้เด็กๆสำหรับชั่งขนมคัพเค้กหนึ่งชิ้นกับขนมเค้กหนึ่งปอนด์นะคะ และเด็กๆดูสิคะว่าก่อนที่จะชั่ง ตาชั่งสองแขนของเราเป็นยังไงคะ ต้องอยู่ในระดับเดียวกันเสมอเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองชั่งดูนะคะ ว่าระหว่างขนมคัพเค้ก หนึ่งชิ้นกับขนมเค้กหนึ่งปอนด์อะไรจะหนักกว่ากันนะคะ อ่าเด็กๆคิดว่าขนมเค้ก ชิ้นไหนคะที่หนักกว่ากันระหว่างขนมคัพเค้กหนึ่งชิ้นกับขนมเค้กหนึ่งปอนด์ อ่าใช่แล้วค่ะขนมเค้กหนึ่งปอนด์หนักกว่าขนมคัพเค้กหนึ่งชิ้นเด็กๆดูสิคะที่ตาชั่งสองแขนของคุณครู ขนมที่หนักกว่าจะอยู่ต่ำลงส่วนขนมที่เบากว่าเป็นยังไงคะ จะลอยขึ้นค่ะแสดงว่าขนมเค้กหนึ่งปอนด์หนักกว่าขนมเค้กหนึ่งชิ้นนะคะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไม ขนมเค้กหนึ่งปอนด์ ถึงหนักกว่า ขนมคัพเค้กหนึ่งชิ้นคะ เพราะว่าขนมเค้กหนึ่งปอนด์มีขนาดที่ใหญ่กว่าขนมคัพเค้กหนึ่งชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยนะคะ เบากว่า เบากว่าก็คือสิ่งของสองอย่างที่มีขนาดไม่เท่ากันสิ่งของที่มีขนาดเล็กกว่าจะมีน้ำหนักน้อยกว่าสิ่งของที่มีขนาดใหญ่กว่า หรือ สิ่งของที่มีจำนวนน้อยกว่า จะมีน้ำหนักที่น้อยกว่าสิ่งของที่มีจำนวนมากกว่าค่ะ เมื่อนำมาชั่งเปรียบเทียบน้ำหนักด้วยตาชั่งสองแขนนะคะเดี๋ยวเราไปลองชั่งกันเลยนะคะ อ่าคุณครูมี กล้วยหนึ่งหวีกับกล้วยสองผลเด็กๆคิดว่ากล้วยหนึ่งหวีกับกล้วยสองผลที่เบากว่าคะเด็กๆคิดว่าระหว่าง กล้วยหนึ่งหวีกับกล้วยสองผลอะไรที่เบากว่ากันคะ คุณครูก็มี ตาชั่งสองแขนนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าก่อนชั่งตาชั่งของแขนสองแขนของคุณครูจะอยู่ในระดับเดียวกันเสมอเลยค่ะและเดี๋ยวเรามาลองชั่งดูนะคะว่าระหว่าง กล้วยหนึ่งหวี กับกล้วยสองผล อะไรจะเบากว่ากันค่ะ อ่าเด็กๆคิดว่า กล้วยหนึ่งหวีกับกล้วยสองผลอะไรเบากว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ กล้วยสองผลเบากว่ากล้วยหนึ่งหวีค่ะ เด็กๆดูสิคะว่า กล้วยสองผลที่เบากว่าจะลอยขึ้นส่วนกล้วยหนึ่งหวีที่หนักกว่าจะต่ำลง และเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไม กล้วยสองผลจึงเบากว่ากล้วยหนึ่งหวีคะ เพราะว่ากล้วยสองผลมีแค่จำนวนสองผลค่ะส่วนกล้วยหนึ่งหวี มีจำนวนมากกว่าสองผลขึ้นไปค่ะ กล้วยสองผลจึงเบากว่ากล้วยหนึ่งหวีค่ะ เด็กๆเปรียบเทียบได้แล้วใช่ไหมคะว่าหนักกว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เบากว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ เรื่องที่ห้าเพราะเราคู่กัน แล้วก็เรื่องที่หกใครก่อนใครหลัง เรื่องที่เจ็ดฉันกับเธอใครกว่ากัน แล้วก็เรื่องที่แปดฉันคือที่สุด เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้เด็กๆใหม่นะคะ วันพฤหัสที่จะถึงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดทักษะการคิดเล่มหนึ่งนะคะ แล้วก็เปิดหน้าที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ คำสั่งนะคะ กากบาททับภาพที่เหมือนกับภาพที่กำหนดนะคะ คุณครูจะทวนคำสั่งให้อีกรอบหนึ่งนะคะ กากบาททับภาพที่เหมือนกับภาพที่กำหนดค่ะ ข้อที่หนึ่ง คุณครูมีภาพที่กำหนดให้เด็กๆนะคะ และเด็กๆเลือกดูนะคะว่าภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ภาพใดคะเหมือนกับภาพที่คุณครูกำหนด เด็กๆคิดว่าภาพใดคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ภาพที่สามค่ะ เด็กๆกากบาทไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆกาไปที่ช่องสี่เหลี่ยมให้เต็มช่องเลยนะคะ ข้อที่สองนะคะ คุณครูมีภาพที่กำหนดให้นะคะ แล้วให้เด็กๆเลือกภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือว่าภาพที่สามนะคะ ที่เหมือนกับภาพที่คุณครูกำหนดให้ เด็กๆคิดว่าภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือว่าภาพที่สามคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่สองค่ะ ข้อที่สาม ให้เด็กๆกากบาท ทับภาพที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง แล้วก็ภาพที่สามนะคะ ให้เด็กๆกาไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ว่าภาพใดเหมือนกับภาพที่กำหนด อ่า ภาพที่หนึ่งค่ะ เหมือนกับภาพที่กำหนด ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ ให้เด็กๆกากบาททับภาพที่คุณครูกำหนดให้นะคะ คุณครูมีภาพที่กำหนดที่คุณครูกำหนดให้นะคะ หนึ่งภาพ แล้วก็ให้เด็กๆกาไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือว่าภาพที่สามนะคะ ให้เด็กๆกากบาทเลยค่ะ ว่าภาพที่หนึ่ง หรือว่าภาพที่สอง หรือว่าภาพที่สาม เหมือนกับภาพที่กำหนดค่ะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ภาพที่สามค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้านะคะ คุณครูก็มีภาพที่คุณครูกำหนดให้นะคะ แล้วให้เด็กๆเลือกนะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม เด็กๆคิดว่าภาพใดเหมือนกับภาพที่คุณครูกำหนดให้คะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือว่าภาพที่สามคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่สองค่ะ เหมือนกับภาพที่คุณครูกำหนดให้ค่ะ ข้อที่หกคุณครูมีภาพที่กำหนดให้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆกากบาท ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม เด็กๆคิดว่าภาพใดคะ เหมือนกับภาพที่คุณครูกำหนดให้ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือว่าภาพที่สามคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ภาพที่หนึ่งค่ะ แล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูป แล้วก็แนบส่งมาที่สกูลไบต์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะคะ วันพฤหัสนะคะ วิชาการคิดค่ะ คุณครูจะทบทวน เรื่องที่ห้า เรื่องที่หก เรื่องที่เจ็ด แล้วก็เรื่องที่แปดนะคะ เดี๋ยวเจอกันวันพฤหัสนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ